วินาทีประวัติศาสตร์มาถึงแล้วครับ เมื่อประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรแห่งเวเนซุเอลาถูกหน่วยรบพิเศษคุมตัวออกไปเผชิญหน้ากับกฎหมาย แต่สำหรับหลายคนอาจสงสัยว่ามาดูโรคือใคร และเขาร้ายกาจขนาดไหน ถึงทำให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐต้องเปิดปฏิบัติการบุกจับตัวถึงถิ่นขนาดนี้ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังการจับกุม และวีรกรรมที่เขาฝากไว้กับคนทั้งประเทศครับ นิโคลัส มาดูโรก้าวขึ้นสู่มหาอำนาจต่อจากอูโก ซาเวสในปี 2013 แต่ตลอด 10 กว่าปีที่เขาปกครองประเทศ จากประเทศที่รวยน้ำมันที่สุดในโลก มาดูโรกลับบริหารจนเศรษฐกิจพังพินาศ ทุกคนอาจสงสัยว่าเพียงแค่นี้อย่างนั้นเหรอ เขาถึงถูกหมายหัวจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่ครับ เขาโดนหมายหัวจากคดีที่ทำผิดอย่างร้ายแรง 1. ก่อการร้ายด้วยยาเสพติด สหรัฐมีหลักฐานว่าเขาเป็นผู้นำกลุ่มที่ส่งโคเคนจำนวนมหาศาลเข้าอเมริกา เพื่อใช้เป็นอาวุธบ่อนทำลาย และนำเงินมาจุนเจืออำนาจของตัวเอง 2. การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง มีการใช้กำลังทหารปราบปรามผู้ประท้วงจนมีผู้เสียชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนมาก ใครเห็นต่างคือศัตรูของรัฐ 3. การโกงเลือกตั้ง ในปี 2024 การเลือกตั้งครั้งล่าสุด เขาถูกกล่าวหาว่าบิดเบือนคะแนนเสียงเพื่อรักษาเก้าอี้ จนทำให้หลายประเทศไม่ยอมรับว่าเขาคือประธานาธิบดีที่ชอบธรรมครับ และนั่นคือเหตุผลที่นำมาสู่ปฏิบัติการในวันนี้ครับ ข้อมูลล่าสุดระบุว่าสหรัฐใช้หน่วยซิลทำงานร่วมกับสายลับภายในเวเนซุเอลา บุกเข้าจู่โจมในช่วงที่มาดูโรกำลังกบดานอยู่ในฐานทัพทหาร ซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายของเขา ปฏิบัติการนี้ใช้เวลาไม่ถึง 30 นาทีด้วยซ้ำ มันไม่มีการสูญเสียเลือดเนื้อของพลเรือน นี่คือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงของระบบรักษาความปลอดภัยที่มาดูโรภูมิใจนักหนา แล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเวเนซุเอลา น้ำมันยังไงล่ะครับ เวเนซุเอลาคือประเทศที่มีการสำรองน้ำมันมากที่สุดในโลก ทันทีที่มีข่าวการจับกุม ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ผันผวนทันที เพราะนักลงทุนคาดหวังว่าการเปลี่ยนขั้วอำนาจจะทำให้เวเนซุเอลากลับมาส่งออกน้ำมันได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง แต่อีกมุมหนึ่ง จีนและรัสเซีย ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของมาดูโรออกแถลงการเตือนอย่างรุนแรงว่า นี่คือการละเมิดอำนาจอธิปไตยและอาจนำไปสู่สงครามตัวแทนในทวีปอเมริกาใต้ได้ เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่มันคือเกมหมากรุกระดับโลกครับ แต่สำหรับชาวเวเนซุเอลาเอง มีทั้งคนที่ออกมาโห่ร้องด้วยความดีใจ และคนที่โกรธแค้น ปัญหาวันนี้ไม่ใช่แค่ใครจะเป็นผู้นำคนต่อไป แต่คือพวกเขาจะกินอยู่กันอย่างไร ท่ามกลางเงินเฟ้อที่พุ่งสูงเสียดฟ้า สหรัฐสัญญาว่าพวกเขาจะส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมครั้งใหญ่ แต่แน่นอนว่ามันต้องแลกมาด้วยการปฏิรูปการเมืองครั้งมโหฬารเช่นกัน โดยโดนัลด์ ทรัมป์ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่า สหรัฐจะเข้ามาบริหารเวเนซุเอลาเป็นการชั่วคราว จนกว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่ปลอดภัย และที่น่าจับตาที่สุดคือเรื่องน้ำมัน สหรัฐยอมรับตรงๆว่าบริษัทพลังงานของอเมริกาจะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมากในการฟื้นฟูอุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลาที่ซบเซามานาน เรื่องนี้จึงต้องถูกตั้งคำถามว่านี่คือปฏิบัติการเพื่อเสรีภาพ หรือปฏิบัติการเพื่อทรัพยากรกันแน่ เหตุการณ์นี้ยังไม่จบ แต่มันเพิ่งเริ่มครับ เราต้องติดตามกันนาทีต่อนาทีว่าการขึ้นศาลของมาดูโรที่นิวยอร์กจะเป็นอย่างไร และเวเนซุเอลาจะกลับมาสงบสุข หรือจะกลายเป็นชนวนเหตุสงครามครั้งใหม่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการกระทำของสหรัฐครั้งนี้ทำเกินไป หรือสมควรแล้ว หรือเพื่อเสรีภาพ คอมเมนต์แสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ